เราก็มากิน Progen Plus อีกเหมือนเดิมนะคะบำรุงผมผิวเล็บกระดูกฟันค่ะ ผิวมันก็จะขาวๆขึ้นนะคะ อันนี้กินไป ห้าสี่ซอง สี่ซองแล้วกล่องที่สามนะคะสี่ซอง กินให้ให้เป็นวินัยนะคะ กินสามเดือนหยุดครึ่งเดือนนะคะ ดื่มน้ำตามเยอะๆ ปกติต้องหยุดหนึ่งเดือน หยุดพักไตหนึ่งเดือนนะคะ ถ้ากินสามเดือนนะ แต่ว่าเรากินน้ำเยอะ เรากินน้ำเยอะอยู่แล้วก็หยุดแค่ครึ่งเดือนหรือสองอาทิตย์ก็ได้ค่ะ อืมสองอาทิตย์ก็ครึ่งเดือนแล้วเนาะ หรือหยุดหนึ่งอาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์ก็ได้ค่ะ อร่อยมากรสชาติอะ พี่สโนดื่ม Progen Plus ใช่ไหมผมพี่สโนยาวมากเลยเดี๋ยวพี่สโนจะตัด จะตัดอีก ปกติยาวช้าช้าอันนี้ยาวมากเดี๋ยวพี่สโนจะตัดออกอีกประมาณสักประมาณขนาดนี้นะ แล้วค่อยมาดูกันว่า มันยาวแค่ไหน เวลานั่งก็คือ จะวัดยังไงดีอะเดี๋ยวค่อยวัดแล้วกันเนาะ กินก่อนดีกว่า แล้วก็อย่าลืมค่ะวีต้าดีบำรุงสายตานะคะใครที่มีปัญหาสายตาทุกสิ่งอย่างนะคะกินเลยพี่สโนทำงานกับโทรศัพท์มาก มันจ้องสายตาตาจ้องโทรศัพท์มากเยอะเกินไปทำให้ตาพร่ามัว คือตอนนี้น้ำตาไหลซึมอ่ะมันก็คือไหลช้าลงแต่ยังมีไหลซึมอยู่นะคะ แล้วก็ตาพร่ามัวหายไหม ถ้าพี่สโนหยุดหยุดแบบจ้องโทรศัพท์นานๆอ่ะก็จะดีขึ้นนะแต่นี่คือก็มันเหมือนมันเหมือนแบบว่าไม่ได้แย่มากมาย คือเราต้องต้องทำยังไงทำงานกับโทรศัพท์มันยากอะเนาะยากที่แบบว่า ยากที่แบบว่าจะห้ามอะเพราะทำขายออนไลน์ก็เกี่ยวกับสายตานี่คือแบบที่หนึ่งเลย พี่สโนคิดว่าถ้าไม่กินวิตาดีนะ สายตาพี่สโนจะต้องแย่กว่านี้ คงต้องแบบว่าตัดแว่นสายตาตอนนี้ยังไม่ได้ตัดแว่นสายตานะ พี่สโนก็จะกิน Progen Plus Progen Plus กับวิตาดีหนึ่งเม็ดแล้วก็ Progen Plus หนึ่งซองก่อนนอน แล้วตื่นมาพี่สโนก็จะกินวิตาดีหนึ่งเม็ดแค่นั้นเอง วันหนึ่งพี่สโนจะกินแค่นี้นะคะไม่ต้องกินเยอะ